ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ สี่ นายธรรมทัศน์ ฤกษ์ประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินทอง นางจิรพรหนูชนะภัย ประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านเนินทอง และนางสาวอัจฉริยาสุนทรพัฒน์ ครูโรงเรียนบ้านเนินทอง ดิฉันนางสาวสุจิตราสายยัน ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านเนินทอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ประวัติส่วนตัว ชื่อนางสาวสุจิตราสายัน เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบแปด หมู่ หก ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนบ้านเนินทอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนศรีอภัย และระดับชั้นปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านบางกะปิ จังหวัดกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนบ้านเนินทอง จังหวัดชุมพร ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง โรงเรียนบ้านเนินทอง โดยมีการจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการครบทั้ง สี่ ด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เพื่อมุ่งเน้นให้เด็กเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง การลงมือทำด้วยตนเอง งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่กรรมการและเลขานุการฝ่ายวิชาการระดับปฐมวัย สอง รับผิดชอบโครงการและกิจกรรมต่างๆ สาม งานประกันคุณภาพสถานศึกษา สี่ งานฝ่ายประชาสัมพันธ์ และฝ่ายงบประมาณ ห้า งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายพิเศษจากผู้บังคับบัญชา
คุณสมบัติของผู้เข้ารับการประเมิน องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการประเมินผลการปฏิบัติตน ข้อ หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบตามวันที่โรงเรียนกำหนด ไม่เคยขาดราชการและมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาราชการอย่างเข้มแข็ง พูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยกระทำแต่ความดี ยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีให้กับนักเรียน และประพฤติปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณี เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยการยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประหยัดและอดออม ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติด เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต และยังน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนอีกด้วย ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ มีความตั้งใจให้กับการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างเท่าเทียมกัน หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิดและพัฒนาครบทั้งสี่ด้าน ส่งเสริมนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถและกล้าแสดงออก องค์ประกอบที่สอง ด้านการประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่นักเรียน จัดทำแผนการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบอย่างครบถ้วน และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนที่ได้จัดทำโดยบูรณาการ ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดและประเมินผลครบทุกด้าน สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน มีการจัดกลุ่มเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าอบรมและเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียนอยู่เสมอ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าทำงานร่วมกันกับเพื่อน ร่วมงานโดยมีเป้าหมายในการทำงานอย่างเดียวกัน มีการประสานงาน วางแผนการดำเนินงาน และตัดสินใจร่วมกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจและเต็มความสามารถในทุกๆงานที่ได้รับมอบหมายและมีความกระตือรือร้นในการทำงาน เพื่อให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและมีประสิทธิภาพ หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่ออำนวยความสะดวกในการเรียนการสอนของนักเรียน และยังส่งผลให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น เกิดการเรียนรู้ที่เปิดโลกกว้าง สามารถสืบค้น และสามารถเผยแพร่ข้อมูลให้ผู้อื่นได้อีกด้วย ภาพกิจกรรมและความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผู้ฝึกสอนการแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย เครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะหนึ่ง สอง ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันปั้นดินน้ำมันระดับปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันประติมากรรมนูนต่ำระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะหนึ่ง สี่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม การแข่งขันประติมากรรมนูนต่ำระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง ห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประดิษฐ์พานพุ่มสักการะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก เครือข่ายสถานศึกษาท่าแซะหนึ่ง หก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประดิษฐ์พานพุ่มสักการะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง และได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบปลูกพลังบวกเพื่อสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่และสารเสพติดระดับปฐมวัย จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และได้รับเงินรางวัลสนับสนุนเพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมให้นักเรียน ในกิจกรรมโครงการสร้างจิตสำนึกภูมิคุ้มกันปัจจัยเสี่ยง เหล้าบุหรี่และสารเสพติด ระดับปฐมวัย ในปีการศึกษาต่อไป การจัดกิจกรรมภายในห้องเรียน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้เด็กๆมีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรม เน้นให้เด็กลงมือปฏิบัติและได้ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นกลุ่ม เพื่อให้เด็กเรียนรู้ในการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้เด็กๆรู้จักการแบ่งปัน มีน้ำใจและช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จัดกิจกรรมใหม่ๆให้เด็กๆได้เรียนรู้ ได้ทดลอง เกิดความสนใจและมีกำลังใจในการเรียนรู้อยู่เสมอ
สู้ไหมคะ
ส่งเสริมให้เด็กเกิดทักษะในการคิดแก้ปัญหาและช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันความสำเร็จความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดบุคคลเหล่านี้ ที่คอยช่วยเหลือเป็นกำลังใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ข้าพเจ้าขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบพระคุณค่ะ